โอ้สวัสดีครับ
เอากล้องมา เอามา เอามา
อันนั้นแก้วน้ำ
อ้าว
นั่นอ๋อไม่ใช่ไม่มีน้ำใช่ไหม
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่นครนายกเรากำลังจะไปล่องแก่งกันกับเด็กๆกันนะครับ
เอาไป
โอ้เริ่มเลย
เดี๋ยวขอถ่ายดู
ปิด ลมเย็น โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เด้
ตลาดเรือ
เรานั่งตรงไหนกันน่ะ
ได้
ฮะ โอ้อันตราย เอานี่นี่ เดี๋ยวทิ้งไม้เดี๋ยวไปกิน
เอาใครอยากนั่งหน้า อันไหนมัน
พร้อมกันหรือยังเด็ก
ๆพี่ครบไหม นั่งครบไหมพี่
ๆ
2 3 4 5 6 7
เขาได้บอก ได้ พี่เดียวนั่งนะพี่เดียวนั่งเลยถ้างั้นเผื่อผมนั่งเดี๋ยวพักท้าย
บอกไอ้นี่
อะไรนะ
บอกไอ้นี่ what is ชื่อยัง
โอเคไหมลูก
ไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจภาษาไทย
อ๋อ
ทางนู้นเยอะไป
นี่แหละข้อดีของการใส่หมวกกันน็อก
มีหมวกถ้ามีหมวก
ดีนะไม่มี
แรงเลย
ดีไหมหมวก safety
โป๊กเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
พี่นาเล่า
ยมนี่ไม่ต้องพายนะเพราะว่ายายออกมาแล้วเนี่ยมันออกมาได้นะ
โอ้ หนูระวังนะหัวหนูเนี่ย
เอากุ้งมังกั้งเนี่ย
โอเค เดี๋ยวขอปุ้มกล้องปุ้มอีกทีหนึ่ง เป็นภาพนิ่งนะครับ มาโจไว้นี่หันหน้ามา
เขาไปเร็วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ต้องห่วงเราเรือแรงเรือแรงเรา
มุมเนี้ยสวยที่สุด
นี่มุมนี้โอ้จริงด้วย
ใช่
สวยมากดูหลังดิเอาทุกคนยิ้มนะ แบบมีความสุขที่สุดในโลกเลย1 2 3มา
เดี๋ยวนะขอ7 วิโอเคพร้อมถ่าย โอเค
ขอบคุณครับ
มีพ่อถ่ายพี่เดียวด้วย
เอาพี่เดียวบ้าง เดี๋ยวพี่เดียวต้องมุมนี้
เราต้องกลับลำได้ไหม
เดี๋ยวกลับเอ้ยแบบนี้ก็หล่อเลย
ใช่
เอาพอเทเลยนะพี่เดียวนะ
พ่อขอรองเท้าหนูหน่อย
เอาเดี๋ยวพี่หมุนเอามุมนี้ทุกคนนะหนึ่งพี่เดียวหนึ่ง 2 3 1 2 3เดี๋ยวภาพธรรมดาแป๊บนึงเดี๋ยวพอเสร็จเด้อครับ
มาเดี๋ยวผมช่วยครับคุณยาย
ไม่ต้องเลยแม่อุ้มไม่ต้องยายกับตัวนี่ได้
เดี๋ยววันนี้โอเคไหมครับ
ครับแต่ว่าเราทำไมไม่
เราไม่ต้องรีบลูกมันจะมีจังหวะ
มันก็จะไปเบียดกันไงลูกไปเบียดกันก็ไม่เขาอยู่เขากระโดดจับห่วงยาง
เอาแต่ว่าช้าขนาดนี้ก็ไม่สนุก
มันกำลังจะเร็วนี่เห็นไหมกำลังจะไปแล้วนี่เห็นไหม
ที่เขาพักไว้อยู่
น่ารักครับ
ทำไมมัน
จำบึกจำบึกนี่แหละอีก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 
อันนี้ต้องปะปุ้มแล้ว
เอาปุ้มตาปุ้มแล้ว
เอา
โอ้ ปะปุ้ม
นะระวังระวังหัวนะดารา
เราให้ทุกคนช่วยกันเลยเดี๋ยวมีขั้นเลยให้เตรียมตัวก้ม
หลับตาด้วยนะหลับตาด้วย
โอเค อยู่ดีก็ไม่เป็นคนคัดเรือให้เลย
เป็นคนหน้าไม่พายโม้อย่างเดียว
โอ้คนหน้าก็
ลุงปุ้มพายด้วย
โอ้โหลุงก็เจ็บแขนไงลุงก็แขนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ใช้แรงงานตาแดงก็หนังขันน้ำ
เยี่ยมมาก
ระวังนะระวัง ไปได้สองทางไม้ทิ่มไม้
ไปได้สองทางเดี๋ยวอ้อมไปเจอกัน
ก้มนะลูกนะแล้วค่ะ
ระวัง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  ได้หนูไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกระวัง ปกติแล้ว ปกติ
มีดูเราก็ได้
นี่ดู ก้นเปียกไหม
เปียก
นะคะ โอ้ยพายก็พายด้วยกัน
พร้อมกันนะทำไมพร้อมกัน
มันเบี้ยวแล้วค่ะลูกมันยังไงเนี่ย
ดูว่านี่เร่งมือด้านอยู่
เอาน้อง น้องจะเลี้ยวใช่ไหม
ก็มา พายไหมข้างหลังพายปกติเลยลูกโอเคโอเค โอเค ไปตรงกลางไปตรงกลางพายหลัง
ไม่ได้โดนกลางเลย
มันไม่ได้พาพายปัดน้ำตักน้ำ
ไม่โดนมันไม่ได้งาน
เอาไม้ลงอะไรจุ่มลงเลย
อ๋อเหรอ ไม่รู้ผู้ชาย
อ้าวนี่แรงขึ้นแรงขึ้นถ้าหัว
เดี๋ยวลิก็เต้นทีคะ
โอ้ โห มาเลยตอนนี้อยู่สไลเดอร์นะครับ ของน้องพันธุ์ เอา โอ้โหอะไรจะไปก่อนเลย โอ้โห ไปดาหลาต่อพาลงกับพ่อไหมพ่ออุ้มไป
ไม่ต้องเล่นหรอกไปเลยลงเลย
ไปไหมไปกับพ่อไป
จับน้องไปลูก ไม่เอาดาหนาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นมัน
อ๋อ
แม่ไป
มา เรือเราอยู่ไหนเนี่ย มาปุ้ม โทรศัพท์ฝากพี่ไว้
เยี่ยมนี่นะ
หมดหรือยังนะ
ยัง เดี๋ยวลงแล้วขึ้นเนี่ย
เอาแล้วปุ้มจะลงสไลด์ใช่ไหม
ลงนี่ลงมานี่
เดี๋ยวพี่ถือให้ไปเลย ตัว
ลงตอน เราจะลงตอนไหนอ่ะมันลงน้ำได้ไม่ใช่เหรอ
ได้เดี๋ยวจะมีที่ให้เล่นน้ำ น้ำเย็นมากเลย เฮ้ย
ไม่ต้องให้น้ำกินด้วยเรือไม่หิวเรือไม่หิวค่ะ
เปียกเลย
เรือไม่ได้หิวค่ะ
แล้วใกล้แล้วทันแล้ว
มาแล้ว ชนแล้ว
มาถึงแล้ว
อ้าว เฮ้ย แต่งมาได้ไง
มาแล้วโอ้โห เฮ้ย
ให้อยู่ใกล้ๆ
เอาอีก
เอาเขาก็ทำใส่เรา
โอ้เดี๋ยวเอาของก่อนรอบเดี๋ยวเราเอาของก่อนเอาของก่อน โจนี่แป๊บนึงขอแล้วของก่อนเราเป็นพันธมิตรแป๊บนึง
ย้อนมาย้อน หิวน้ำชา หิวน้ำชา
เอาละครับตอนนี้เราจะมาอยู่จุดที่ คลื่นแรงที่สุดแล้ว
อันนี้เป็นแรงที่สุดเหรอ
ใช่ แล้วมีจุดข้างหน้าอันนี้ก็พอๆกับอันนั้นแหละ เอาละเตรียมตัว ก็พายลง
ระดับ 5A นะครับระดับ 5A
เอาไปเอาแรงๆเลย เออ จัดแรงๆเลยน้อง โอ้โห หิวชา ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เขาเหมือนรอเลยแต่เขาก็ไม่รอ
เขาก็ต้องไหลไปด้วย
รอด้วย รอด้วย รอด้วย
เอาละครับตอนนี้เรือลำหน้าเรือเสบียงเรา เอาขนมไปตรงนู้นแล้วล่วงหน้าไปไกลเลยครับเด็กๆจะกินขนมกันนะ
ทำไมเป็นคนละสี
อันนี้มันก็เป็นน้ำจืดมาไม่ใช่เป็นน้ำจากภูเขา
อุ้ยชิงช้า
ไหนชิงช้าอยู่ จมนี่ไม่ต้องนะยายอย่าไปมันจะเข้าทางนี้จมนี่ไม่ต้องลูก
ขนมก็อยู่ลำนู้น
โอ้โหตามเรือไหมนะเพราะว่าเราก็ตามล่าเบียร์
ตามล่าเบียร์หน่อยตามล่าขนม ตามล่า
ตามล่าเบียร์หน่อย
ตามล่าขนม
จะเอาขนมใช่ไหมอยากกินขนมเอาลูกชิ้นก่อนไหม
เอาชิ้นก่อนไหมแม่เอาลูกชิ้นก่อนไหมครับ
มีใครหิวน้ำไหมเนี่ย
เขาไปไหนรู้ไง
อยู่ไหน
รอก่อน ไม่ได้ยินหรอ
ได้ยิน
ไม่ใช่หรอ
ได้ยินได้ยินด้วย
ได้ยินได้ยินรอนิดนึง
รอหน่อยรอก่อน
หิวน้ำครับผมค่ะ
หิวน้ำค่ะ หิวน้ำชา
แบบพ่อหิวน้ำชาค่ะ
เราเดี๋ยวนี้พี่ตาพูดแต่เอาไปพร้อมกัน
อ่ะพร้อมกันพร้อมกันอ่ะไปช่วยกันไป
เอาพายเลยพายเลยโจ๊ก
พ่อรอด้วยหิวขนม
หิวน้ำชาดิลูกเขาไม่รอหิวน้ำชาก็รอเลย
รอด้วย
หิวอะไรครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
พ่อเดียว พ่อเดียวหิวเบียร์
หิวเบียร์ จะเอาเบียร์
เอาเจ้านี่ได้ทีนี้เจ้านี่ได้
เอาเดี๋ยวไม่นี่แรงนะลูก เอาคุณยายกับฝั่งนู้นแรงๆหน่อย
ค่ะ
เมื่อก่อนนะมันจอดได้
เดี๋ยววันนี้หันหน้ามาหน่อยลูกเดี๋ยววันนี้หันหน้ามาบ๊ายบายลูกบ๊ายบายด้วยจะถ่ายแม่ด้วย โอเคเดี๋ยววันนี้มาเที่ยวนะครับสุดทุกอย่างครับเดี๋ยววันนี้มาลงไทย
ยังไม่สุดจะไปภูเก็ต
เดี๋ยวไปสุดที่ภูเก็ตอีกทีนึง เดี๋ยวพ่อจะพาไปล่องเรือ ซาคูส มูลค่าเรือ 80 ล้านบาท ต่อปอนด์
คอกันเองนั้น ไหนของเราอยู่ไหน หายค่ะหายหายค่ะ
อะไรหายนะ อะไรหายนะ
อะไรหายลูก
เอ้าไปก่อนแล้วเหรอแค่ลำหน้าเราหรือเปล่าน่ะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ไปไวจังเลย
ใช่แล้ว
พ่อนั่งกดหัวเรือไว้อยู่นะ
นู่นไงพ่อมด
เลยแล้วว่าเขากินแล้วไง
นู่นไงนู่นไงนู่นไง พ่อกินแล้ว โดนอะไรอ่ะ พ่อข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้ว ระวังโอ้
น้องนิลินใช่ไหมชื่ออะไร น้องนิลานิลาเดี๋ยวมาโผล่หัวนะขอโทษนะครับ
เออเริ่มเร็วแล้ว
นี่เราขับรถเก่งมากเลยนะ
มันจะแรงตรงนี้แหละเจ้านี่ดูนะ ดูมันจะแรงแล้วนะ
เกินไป
โอ้มันช้ามากเลยเขาไปเร็วอ่ะ
ใช่
ไอหมวกเหลืองเยอะๆ
เจ้านี่ไม่ต้องยายมันจะมาทางนี้สิเจ้านี่แรงอ่ะยายต้องไปทางนี้มันจะไปทางนี้
คุณยายพายเรือเก่งนะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่
ยายพายเรือเป็นอ่ะ
ก็ตอนนี้คือ
ถ้าเจ้านี่พาย
จะเขื่อนมาผสม
ดูท่านตรงนั้นเขาก็ยังสะอาด
เฮ้มาแล้ว
เย้
บอกเราลงป่าเมซอนอีก2 วัน
ลาลงป่าเมซอนป่าเมซอน
คนขับเรือตกเรือแล้ว
แล้วเล่นสไลเดอร์
ดูได้มีคนรอรับอะไรไหม
สนุกมากสนุกมาก
แล้วเราก็ลงป่าต่อไหมเนี่ย
ไหลไปแล้ว
ไปแล้วคนจะรอเราไหลไปก่อนเราแล้ว
เฮ้ยว่าเราไป
อ้าวเอาเรือขึ้นก่อนครับ
บอกเลยเราลงป่าเมซอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปลงป่าอินทนิน ไม่ต้องรีบ
ไว้บนเรือเลย
ไว้บนเรือเลย
เอาทุกอย่างไว้บนเรือนะลูกนะ
เอาเดินเรือไหลแล้วเรือไหลเดลีไปเลยลูกขึ้นไปด้านโน้นเลย เดลีไปด้านโน้นก่อน เดลีไปก่อนเดลีเดินด้าน กุ้มไปก่อน ตก
เดลีคะ
เขาขึ้นไม่ได้
ให้แม่อุ้มด้วย ไม่ต้องห่วงข้าวโพดหรอกเราเลิกคุยกัน มันกินยังไงเพื่อนเปียกน้ำวะ ดูน้องด้วยนะ น้องใหญ่เลยกูกับแฟนค่ะ
ฟังหนูก่อน
อะไรคะ
เด็กมาแต่งงานกับผู้หญิง ผู้ชายเลย
ก็ไม่เป็นไรลูก ตอนนี้เราเปิดแล้ว ผู้หญิงก็แต่งงานกับผู้หญิงได้ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายได้ แต่ว่าเมื่อกี้ครูเขินนะ ไม่แซวครูอ่ะอย่าลืมเดี๋ยวไปเรียนเดี๋ยวครูรีบใครแซวครู
วนครบรอบเลย
เออวนไปอย่างนี้เลยโอ้ไม่ได้เลยนี่
ที่มันจะลงสั้นกว่านี้ ลงตรงแล้วก็เดี๋ยว
ก็เลยมาแล้วก็
ใช่